แต่ประเด็นสำคัญต่อมาคือมีปัญหาต้องไม่ใช่ว่าการที่ผู้ต้องหาสองคนเนี่ย นะครับไม่สวมหน้ากากอนามัย อยู่ในช่วงที่ แพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะเราไม่รู้ว่าคุณมาจากไหน นะคุณ มาจากกรุงเทพกรุงไทยไหมหรือมาจากที่ใด อยู่ในสุ่มเสี่ยงไหม จริงๆแล้วถ้าหากตอบคำถามไม่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่มีอำนาจกักตัวด้วย
ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิโชติผู้สื่อข่าวและผู้ดำเนินรายการครับมีข่าวใหม่เกิดขึ้นในสังคมและเป็นประเด็นที่พี่น้องให้ความสนใจ ออกมาพูดมาคุย เช้านี้เหมือนเดิมครับ ก่อนออกทำงานในฐานะกรรมกรก่อสร้างช่วงนี้โควิด -19 แพร่ระบาด ศาลก็เลื่อนคดีนะฮะก็เป็นปกติในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ทนายความส่วนมากจะไม่นัดความตั้งแต่วันที่1ถึง20 เมษายน เพราะว่าก็เป็นช่วงพักผ่อน ขบวนการยุติธรรม วันนี้หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในกรณีคำพิพากษาของศาลจังหวัด กันทรลักษ์ ศาลจังหวัดกันทรลักษ์ก็ถือว่าอยู่ในเขตจังหวัด ศรีสะเกษนะฮะแบ่งเป็นศาลจังหวัด ซึ่งมีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดีนะฮะหลายอำเภออำเภอเบญจลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์นะฮะอำเภอ ภูสิงห์หลายอำเภอนะฮะก็เป็นกรณีที่หลายคนออกมาวิจารณ์ว่าการไม่สวมหน้ากากอนามัยออกจากเคหสถานและไปในที่ชุมชนนั้นเป็นความผิดหรือไม่อย่างไร เรามาไล่เรียงกันนะฮะ โรคโควิด -19 นี้ถือว่าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงเป็นโรคระบาด นะฮะ ก็ต้องไปไล่ดูพระราชบัญญัติคุ้มครองโรคติดต่อ 2558 เดิมทีเรามีพระราชบัญญัตินะครับ โรคติดต่อ 2523 ปี 2558 สนช. ฮะก็ร่างกฎหมายปรับปรุงแก้ไขก็ให้มีการยกเลิกพรบโรคติดต่อ 2523 มาใช้ฉบับปัจจุบัน หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าฉันไม่ใส่แล้วหน้ากากอนามัยนะฮะไม่มีความผิด มันต้องดูพฤติการนะครับการกระทำความผิดนั้น ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ 2558 นั้นให้อำนาจนะครับเจ้าพนักงานผู้ควบคุมโรคติดต่อก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แต่ในพรบดังกล่าวนั้นเขียนไม่ดีมากนะครับ ไปดูคำนิยามต่างๆและก็อำนาจในการสั่งการในการออกกฎระเบียบข้อบังคับ ให้อำนาจนะฮะ เป็นเสียงที่ แตกใช่ไหม บอกว่าเสียงแตกนะครับเสียงแทรกนะฮะ ก็เป็นกรณีที่ หลายคนนะครับบอกว่าการกระทำดังกล่าวนั้นขัดและแย้งและฝ่าฝืนพรบนะครับเสียงแตกใช่ไหมครับเราไม่ต้องใส่ไมค์เลยดีกว่า
เอาแบบสดๆไม่ใส่ไมค์เลยนะครับ ก็หมายความว่าเรามาดูนะครับว่าพรบ ควบคุมโรคติดต่อหรือโรคติดต่อ2558นั้นมีบทบัญญัติ ที่ให้อำนาจนะฮะคณะกรรมการ ต้องมีคณะกรรมการระดับชาตินะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการของกรุงเทพมหานคร คณะกรรมการระดับจังหวัด นะครับ แต่กรณีดังกล่าวนั้นที่หลายคนก็สงสัยว่าที่ศาลจังหวัดสมุทรสาคร นะครับมีการจับ คนที่ฝ่าฝืนนะครับแล้วก็มีการปรับ แต่ที่ศาลจังหวัดศรีสะเกษโทษทีศาลจังหวัดกันทรลักษ์เหตุใดศาลยกฟ้อง แน่นอนครับศาลยกฟ้องก็ให้เหตุผลว่าการออกกฎคำสั่งใดๆเนี่ยนะครับ ในกรณีตามพระราชบัญญัตินะ โรคติดต่อ2558ตามมาตรา34วงเล็บ6นั้น นะไม่เข้าข่าย นั้นเป็นความเห็นของศาลในศาลชั้นต้นนะครับ ตรงนี้พี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งแตกตื่นบอกว่าศาลกันทรลักษ์ ตัดสินแล้วเนี่ยถือมาตรฐาน คดียังไม่ถึงที่สุดนะครับ เป็นความเห็นของศาลชั้นต้น เป็นดุลพินิจ ที่กฎหมายให้อำนาจ ในการที่ศาลชั้นต้น นะครับที่จะพิจารณาพิพากษา โดยใช้ วิจารณญาณดูจากพยานหลักฐานต่างๆจุดเกิดเหตุและก็จุดที่มีการ ประกาศ ต้องดูว่าผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มีคำสั่งและมีประกาศเกี่ยวกับโรคติดต่อหรือไม่มีนะครับ 1458/2563 ลงวันที่ 10 เมษายน 2563 อาศัยตามความในมาตราตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ 2558 และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ออกคำสั่งและมาตรการป้องกันและ ป้องกันและปราม การแพร่ระบาด เชื้อโรคโควิด -19 นะฮะอันนี้มีคำสั่งชัดเจนนะครับ แต่ประเด็นสำคัญนะครับ ไปดูว่ามาตรา 34 วงเล็บ 6 นั้นการกระทำการใดๆนะอาจนำมาซึ่งการแพร่ระบาดโรคติดต่อ ถามว่าการที่ไม่ใส่ หน้ากากอนามัยนั้น มันเข้าข่ายความผิด แล้วองค์ประกอบตามมาตรา 34 วงเล็บ 6 ไหม พนักงานสอบสวนสภ.เบญจลักษ์ฟ้อง ว่ากระทำการขัดนะฮะและแย้งต่อบทบัญญัติมาตรา 34 วงเล็บ 6 นะครับเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นนะครับ หลายคนก็สงสัยว่าต่อไปนี้ไปไหนมาไหนไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยอย่าเพิ่งยุตินะครับ คำพิพากษาศาลจังหวัดกันทรลักษ์ไม่ได้ใช้ยุติ ให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ละเว้นไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ คุณอยู่ชุมชน กรุงเทพมหานคร คุณอยู่ชุมชนบึงกาฬเห็นไหมฮะ อำนาจแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัด มันมีกฎหมายหลายตัวที่ออกมารองรับนะครับ โรคติดต่อถือว่าร้ายแรงมาก จังหวัดบึงกาฬบ้านเกิดผมเนี่ยปิดจังหวัดนะครับ คำสั่งเนี่ยออกได้ ในการ จะไม่ให้บุคคลเข้าออก บ้านช่วงเวลาไหนถึงช่วงเวลาไหน ตามที่ประกาศเคอร์ฟิวของ นายกรัฐมนตรีแล้ว ผู้ว่าก็มีอำนาจนะครับ ในการที่จะให้คนอยู่ในเอกเทศที่เอกเทศนะครับช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหน ตามกฎหมายครับรู้ว่าบ้านหลังนี้มีโรคร้ายแพร่ระบาดผู้ว่ามีอำนาจนะครับ สั่งให้เผาบ้านยังได้เลย และชดใช้ค่าเสียหาย ได้นะครับ กฎหมายเนี่ยถือถามว่ามันตีความได้หลายแง่หลายมุม แต่ผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาโจมตีศาล และก็เอาบรรทัดฐานของศาลจังหวัดกันทรลักษ์เนี่ยเป็นแนวทางในการไปโต้แย้งกับเจ้าพนักงานว่าไม่สวมแมสไม่สวมหน้ากากไม่มีความผิด ท้องที่ใด แต่ท้องที่นั้นไม่เหมือนกันนะครับ ศาลจังหวัดกันทรลักษ์มีอำนาจพิพากษาคดีเฉพาะในเขตอำนาจศาลกันทรลักษ์นะครับ ไม่มีอำนาจนะฮะมาก้าวก่าย ศาลจังหวัดศรีสะเกษหรือศาลจังหวัดยโสธรร้อยเอ็ดสมุทรสาคร ปัตตานีภูเก็ต ชลบุรีศาลพัทยา ไม่ได้นะครับ ผู้พิพากษาแต่ละคนเนี่ยจะบอกว่าไปถือเอาตามคำพิพากษาศาลจังหวัดกันทรลักษ์ไม่ได้ ถ้าเหตุเกิดที่ พัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ขึ้นเขตอำนาจศาลจังหวัดพัทยา ศาลพัทยา จะมาเอาคำพิพากษาศาลศรีสะเกษเนี่ยศาลกันทรลักษ์เนี่ยไปใช้ตัดสินไม่ได้นะครับ ไม่ได้เป็นดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะครับ วันนี้อัยการต้องอุทธรณ์นะครับ ต้องอุทธรณ์ว่าการที่ ศาลพินิจพิจารณาตามมาตรา 34 วงเล็บ 6 ไม่เข้าข่าย ความผิดที่ต้องลงโทษตามมาตรา 51 และเขียนเพิ่มเติมไปว่าไม่มีอำนาจออกกฎคำสั่งใดๆห้ามบุคคลกระทำการหรืออย่างไรนั้น มีรายงาน ข้อเท็จจริงไปยังผู้กำกับของพนักงานสอบสวน วิงวอนฝากถึงอัยการเจ้าของสำนวนนะครับเรื่องนี้ต้องอุทธรณ์ด่วนนะครับ นะอุทธรณ์ นะถึงแม้ต้องห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนก็สมควรที่จะรับรองการอุทธรณ์ให้ขึ้นสู่ศาลสูง เพราะอะไรครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเรื่องนี้ก็สมควรนะครับ ดังนั้นฝากถึงพี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งแตกตื่นอย่าเพิ่งไปโจมตีศาลอย่าเพิ่งไปโจมตีเจ้าพนักงานของรัฐนะครับ เรื่องนี้มันแตกต่างกันแต่ละจังหวัด ที่สมุทรสาครผมรู้จักท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านเป็นคนดีมากและก็เป็นคนที่ห่วงใยพี่น้องประชาชนมากท่านเคยมาอยู่ที่จังหวัด ศรีสะเกษนะครับ ท่านไปที่ไหนพัฒนาที่นั่น นะฮะและท่านก็ออกกฎระเบียบข้อบังคับประกาศอะไรของจังหวัดเยอะแยะเลย สมุทรสาครนี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งที่อยู่ของผู้ใช้แรงงาน สัญชาติพม่าและเมียนมาหรือกัมพูชาเยอะมากนะครับ ดังนั้นท่านก็ออกกฎคำสั่งออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาด เราต้องคิดถึงประโยชน์สาธารณะนะครับการใช้กฎหมาย แน่นอนครับวันนี้หลายคนก็ออกมาต่อว่ารัฐบาลในการที่ออกมาตรการป้องกันและปราบปรามหรือป้องกันมิให้การแพร่กระจายโรคร้าย มันเป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าคุณอยากติดเชื้อคุณไม่ต้องใส่คุณก็ใส่ไม่ต้องใส่ครับแล้วก็ตายไปเลย นะฮะถ้าหากไม่เอาสังคม อยากไปไหนมาไหนสะดวกคือเขาวางมาตรการไว้ ถึงแม้ว่าเราไม่ติด คนอื่นมันติดไงครับ คนอื่นติดเขามีเชื้อ เมื่อเราไม่ป้องกันไว้เนี่ย มันก็ทำให้ตัวเองเนี่ยต้องอาจรับเชื้ออย่างผมเนี่ยบ้านผมโทษครับผมไม่ได้ใส่แมส เวลาที่ผมไลฟ์สดเนี่ยบ้านผมอยู่ห่างผู้คนเป็นกิโลนะ ถ้าหากเป็นถนนวิ่งผ่านแค่นั้น ผมมั่นใจว่าเชื้อไม่น่าจะผ่านมาผมก็ไม่ใส่ แต่ถ้าผมเข้าไปตลาดนะผมก็ใส่ทุกครั้ง ไปในห้าง ไปสถานที่ราชการไปจ่ายค่าไฟ ชำระค่าไฟผมต้องใส่ ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่า พี่น้องประชาชนครับวันนี้เหตุใดที่ศาลยกฟ้องนั้นเป็นเรื่องของศาล แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชนจะต้องป้องกันตัวเอง ไม่มีใครรักพี่น้องประชาชนเท่าตัวพี่น้องประชาชนเองนะครับ รัฐ พยายามวางมาตรการรองรับ มิให้มีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ไปดูประเทศอื่นๆครับ ตายเป็นเบือ ไม่มีที่เผาศพ ไม่มีที่เก็บศพ เราจะเอาอย่างนั้นใช่ไหมครับ ถ้าหากพี่น้องต้องการอย่างนั้นก็ไม่ต้องใส่แล้วก็ตายไปเลยครับ นะฮะ ทุกคนเกิดมาต้องกลัวตายทั้งนั้นอ่ะถ้าเรากลัวตายเราก็ต้องป้องกันตัวเอง เบื้องต้นป้องกันตัวเองให้ดีก่อนว่าโอเคเนี่ยถึงแม้ว่าภัยมันยังไม่มาถึงแต่การป้องกันอ่ะดีกว่าแก้ไข นะฮะแล้วการทำธุรกิจหรือทำอะไรก็ช่างถ้าเราไม่ป้องกันไม่วางรากฐานให้มั่นคงเดี๋ยวก็ทรุด สร้างบ้าน วิศวกรออกแบบมาว่าต้องขุดหลุม วางรากฐานเท่าไหร่ ถ้าคุณหลีกเลี่ยงไม่ทำตามเกิดบ้านทรุดขึ้นมาก็เพราะคุณไม่ป้องกันนะครับ เวลามาแก้ไขมาปรับปรุงสร้างบ้านราคาเป็น5 ล้าน10 ล้านแก้ยากไหมยาก เช่นเดียวกันครับวันนี้รัฐ ออกมารณรงค์วางมาตรการให้พี่น้องประชาชนเนี่ย นะฮะป้องกันระวังภัย เชื้อโรคร้ายเราก็ต้องปฏิบัติตาม ส่วนศาลจังหวัด กันทรลักษ์จะตัดสินมันอย่างไรนั้นมันยังไม่ถึงที่สุด อย่าถือมาเป็นมาตรฐานนะครับ ถ้าถือมาตรฐานแล้วเราไปไหนมาไหนไม่ใส่แมสไม่สวมหน้ากากอนามัยเนี่ยลองไปบึงกาฬดิครับเขาฟ้องแน่นอน ก็ต้องย้อนดูอีกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาและ อัยการเนี่ยฟ้องตรง ข้อกล่าวหาแล้วก็ความผิดไหม นะฮะ คือเรื่องของการออกคำสั่งของผู้ว่าเนี่ยผู้ว่าเนี่ยถือเป็นพ่อเมือง ถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาส่วนภูมิภาคระดับสูงสูงสุดของจังหวัดแล้ว ถ้าเราไม่เชื่อผู้ว่าเราจะเชื่อใครแหละครับ นะฮะ ถ้าเราเชื่อมั่นตัวเองเกินไปมันก็ไม่ได้ เราต้องเอาสังคมนะครับอยู่ในสังคม ถ้าหากเราต่อต้านสังคม คุณก็ไปอยู่ในป่าเลยครับ ไปอยู่ในป่าเลย ไปอยู่คนเดียวไม่ต้องใช้กระแสไฟไม่ต้องใช้สาธารณูปโภคร่วมกับคนอื่น ถ้าคุณต้องการอยู่ในสังคมร่วมคนอื่นคุณก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของคนที่มีอำนาจ รัฐะ ระดับสูงสั่งลงมาภูมิภาค ภูมิภาคก็เอาคำสั่งของส่วนกลางมาบังคับใช้ ถ้าพี่น้องประชาชนไม่ยอมรับกฎข้อบังคับใดๆของสังคมก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ ไม่ยอมรับมติของสังคม คุณก็อยู่สังคมลำบากครับ วันนี้พี่น้องประชาชนครับผมมาพูดนี้ต้องการให้พี่น้องประชาชนนั้น เฝ้าระวังนะฮะอย่าไปยึดติดกับคำพิพากษาของศาลจังหวัดกันทรลักษ์จุดเกิดเหตุที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านเสียวหมู่ที่7ตำบลเสียวอำเภอกันทรลักษ์เบญจลักษ์ นะฮะมีการตั้งจุดสกัดคัดกรองเชื้อโรค ไวรัสโควิด -19 ของ เจ้าหน้าที่ ก็มีผู้ต้องหา2คนนะครับ ขับรถจักรยานยนต์มา คนแรกก็ไม่สวมหน้ากากอนามัยและไม่สวมหมวกกันน็อก คนที่2ก็เช่นเดียวกันครับ ไม่สวมหน้ากากอนามัยและหมวกกันน็อกผิดไหมครับผิด คนแรกผิดครับ ตามพรบจราจรทางบก ในกรณีขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกกันน็อกมีความผิด ขอรับสารภาพ คนที่2นะไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเป็นผู้ ซ้อนท้ายก็ไม่เป็นไร แต่ประเด็นสำคัญต่อมาคือมีปัญหาต้องไม่ใช่ว่าการที่ผู้ต้องหา2คนเนี่ย นะไม่สวมหน้ากากอนามัย อยู่ในช่วงที่ แพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะเราไม่รู้ว่าคุณมาจากไหน นะคุณ มาจากกรุงเทพกรุงไทยไหมหรือมาจากที่ใด อยู่ในสุ่มเสี่ยงไหม จริงๆแล้วถ้าหากตอบคำถามไม่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่มีอำนาจกักตัวด้วย14วัน คุณมาจากไหน มีอำนาจนะครับ คุณออกจากบ้านมาเนี่ยใช่คุณไปไหนมาไหนได้แต่คุณต้องชี้แจงเขาถามว่าเนี่ยคุณไปไหนมา ถ้ามาจากกรุงเทพอ้าวอยู่ในสุ่มเสี่ยงพื้นที่เขามีสิทธิ์นะครับ ที่นำตัว2คนเนี่ยไปกักบริเวณ ได้เลย อำนาจเจ้าพนักงานมีนะครับ แต่ประเด็นสำคัญที่ศาลพิจารณาพยานหลักฐานแล้วว่าตามมาตรา 34 วงเล็บ 6 นั้น ไม่ให้เจ้าพนักงานในการออกคำสั่งหรือคำการใดๆนั้นผมไม่ก้าวล่วง เรื่องนี้ก็ต้องให้ศาลสูงนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนไปศึกษาคำพิพากษาดีๆผมยังไม่ได้คัดถ่าย และผมจะขอคัดถ่ายมาแต่ผมก็อ่านเบื้องต้นแล้วนะครับผมนี่บอกเลยว่าการที่เราเนี่ยอยู่ในสังคมเนี่ย เราไปไหนมาไหนเมื่อสังคมเขารังเกียจคนไม่ใส่แมส นะครับแมสเนี่ยมันก็พอหาซื้อได้ นะก็พอมีอยู่บางคนก็ ทำเองดัดแปลงเองถ้าไม่มีจริงๆครับเอาผ้าขาวม้ามา พับพับพับเย็บเย็บด้วยมือก็ได้ นะครับเอาเชือกผูกก็ยังได้เลย ป้องกันครับป้องกันตัวเองครับ นะป้องกันเองไม่ให้ตัวเองติดเชื้อ แต่การที่คนไม่ใส่เนี่ย คนที่เขาอยู่รอบข้างเขาโอ้ยเขาก็กลัวนะครับ เดิมทีจำได้ไหมฮะอเมริกาเนี่ย ใครใส่แมสเนี่ยเขาไปทำร้ายกันทุกวันนี้อเมริกาตายเป็นเบือนะฮะ นิวยอร์กเนี่ยเป็นเมืองอันดับหนึ่งของอเมริกาทุกวันนี้ป้องกันยังไม่ได้เลย พี่น้องครับวันนี้ออกมาพูดมาคุยมาเสวนามาวิเคราะห์สังเคราะห์คำพิพากษาของศาลเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์ได้แต่อย่าเกินเลยนะครับถ้าเกินเลยไปนี้ก็เป็นการละเมิดอำนาจศาล ดังนั้นแต่ในพื้นที่แต่ในเขตอำนาจศาลเนี่ยไม่อาจตัดสินคดีเกี่ยวกับพรบโรคติดต่อ ได้เหมือนศาล กันทรลักษ์ ศาลศรีเกตก็มีผู้หน้าศาลรองหัวหน้าศาลผู้พิพากษา นะถ้าหากมีข้อเท็จจริงเกิดขึ้น จะบอกว่าให้ศาลศรีเกตไปเอาคำพิพากษาของศาลกันทรลักษ์มาตัดสิน เป็นแนวทางเดียวกันไม่ได้นะครับ มันเป็นดุลพินิจ และเป็นอำนาจเอกสิทธิ์เฉพาะตัวของศาล ดังนั้นเขาถึงมีศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา นะครับ คือการตัดสินคดีความเนี่ยต้องดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแต่ละคดีแต่ละจุดเกิดเหตุได้เหมือนกัน วันนี้ที่กรุงเทพมหานครออกกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆมากมายเลย คุณไปอยู่กรุงเทพคน เป็นพันคน นะครับใส่แมสหมดมีคนคนเดียวไม่ใส่เนี่ยเอาไงครับ ถามว่าคุณมีความผิดไหมมันก็ต้องมีการฟ้องคดีต่อศาล ศาลก็ดูพฤติการว่าเนี่ยมันแพร่ระบาด และคุณมาจากไหน นะสุ่มเสี่ยงไหมที่จะเอาเชื้อโรคร้ายมาติดคนอื่น อย่างกรณีขับจักรยานยนต์ไปเนี่ย สองคนนี้มาจากไหน พฤติการก็ต้องดูด้วยผมยังไม่ดูละเอียด นะครับ ดังนั้นพี่น้องประชาชนที่รักครับหลายคนออกมาโจมตีคำพิพากษาศาล หลายคนบอกว่าศาลมีสองมาตรฐานนะครับที่จังหวัดสมุทรสาคร มีการปรับนะโทษนี้คือปรับไม่เกิน 20,000 บาท อยู่ในอำนาจศาลแขวงนะครับ คือไม่เกินเนี่ยคำว่าไม่เกินปรับเท่าไหร่ก็ได้ ดูที่ขั้นต่ำที่ศาลจะปรับเท่าไหร่500 1,000 2,000 3,000แล้วแต่ศาลแต่ไม่เกิน 20,000 ถ้ารับสารภาพนะศาลลดให้กึ่งหนึ่งอยู่แล้วสมมติว่าศาลปรับ 2,000 บาท จำเลยให้การรับสารภาพลดให้กึ่งหนึ่งก็เหลือ 1,000 บาท นะครับกลับบ้านไป นะฮะมันเป็นอำนาจของศาล ก็การใช้กฎหมายมาบังคับใช้กับพี่น้องประชาชนนั้น มันไม่ได้มีเฉพาะพรบโรคติดต่อ นะกฎหมายฉบับเดียวยังมีกฎหมายตัวอื่นอีก นะการประกาศเคอร์ฟิวการบริหารราชการแผ่นดิน อะไรก็ตามนะที่รัฐ ออกกฎระเบียบข้อบังคับมาเนี่ย มากำจัดสิทธิพี่น้องประชาชนเนี่ยก็เพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดี หลายคนเนี่ย ไม่ต้องการอยู่ในอานัตไม่ต้องการอยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับ คุณอยู่ในสังคมนะครับ ถ้าคุณไม่ต้องการอยู่ในอานัตคุณก็ต้องไปอยู่ในป่า ในป่าพื้นที่ไม่มีผู้คน นะอยู่คนเดียวไปเลย เราต้องยอมรับกฎสังคมพี่น้องครับนั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงออกมาพูดมาคุยมาเสวนาด้วยวันนี้เบื้องต้นนะฮะสายแจ็คก็ไม่ค่อยดีเสียงหมดเสียงแตกผมก็เลยไม่ใส่ไมค์เลย ก็พูดสดไลฟ์สดนะที่บ้านก็รถวิ่งไปวิ่งมาก็ธรรมดา เตรียมตัวครับวันนี้ก็ทำกรรมกรก่อสร้างนะก็ช่วงหยุด โควิด -19 แล้วก็ไม่ได้ไปศาลนะฮะก็ทำงาน ก่อสร้างนะครับ สร้างห้องพระสักหน่อยนะครับให้คนมากราบมาไหว้มาศึกษาพระธรรมวินัยของพุทธศาสนา การเราศึกษาธรรมวินัยของพุทธศาสนานั้นทำให้เราเนี่ยรู้แก่นแท้ ความเป็นมาของตัวตนของเราว่าเกิดมาทำไมเพื่ออะไรอยู่เพื่ออะไรบางคนอยู่เพื่อกอบโกยฉ้อราษฎร์บังหลวง สุดท้ายเวลาจะลมหายใจสิ้นไปเนี่ยมันเอาไปด้วยไม่ได้ คนนั้นเป็นนายกอบตเป็นปลัดอบตเป็นช่างเป็นอะไรครับกอบโกยโกงบ้านโกงเมืองนะกินหินดินทราย ก่อนตายครับจิตพวกนี้จะตกต่ำ คิดถึงแต่ความผิดตัวเอง นะฉ้อราษฎร์บังหลวง บางคนนี่มาสารภาพกับผมนะครับ ก่อนตายทนายครับ ถ้าทนายยังมีชีวิตอยู่ และฝากบอกพี่น้องประชาชนคนไทยผมนี่เป็นปลัดจังหวัด ผมทำไม่ดีครับทนายอ้าวทำไมเลยครับ ผมโกงชาติบ้านเมือง ผมส่งเซ็นคำสั่งตรงนั้นเซ็นคำสั่งตรงนี้ได้งบประมาณมาตรงนั้นตรงนี้ได้ช่อราษฎร์ได้เงินเปอร์เซ็นต์มา สิ่งพวกนี้คือมันเป็นที่บาป และก็ละอายแก่ใจผมอย่างมากก่อนตายเนี่ยผมขอระบายหน่อย ระบายเลยครับท่าน นะเขาก็พูดเราฟัง แต่เขาไม่กล้าบอกลูกเมียเขานะ ทำไมครับการสารภาพบาปเนี่ยถ้าเราบอกคนที่เรารัก นะบอกคนที่เรา รักไม่ให้กระทำการเหมือนเขาเนี่ยมันจะเป็นกุศล หลายคนนะครับ ดิ้นรนขนขวายอยากมีรถขับอยากมีบ้านอยู่ที่สวยงามไปฉ้อราษฎร์บังหลวงไปโกงเขามา สุดท้ายเงินพวกนี้อยู่ได้ไม่นานผมไม่ทำครับ ผมพูดตรงพูดจริงทำจริงด่าคนโกง นะฮะ เราไม่เอาด้วยนะผมนี่ไม่เอาด้วยเลย สิ่งที่คดโกงเนี่ยไม่ทำเลย ไม่เอาไม่มีไม่กิน นะฮะ แล้วก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยคิดเองว่าสิ่งไหนดีไม่ดีวันนี้เช่นเดียวกันครับการออกมาวิจารณ์คำพิพากษาศาลเราก็ต้องดู วิเคราะห์ให้ดีอย่าไปพูดในทางที่เกินเลยนะพฤติการแต่ละที่ไม่เหมือนกันพี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติสวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ใในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ